สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะ วันนี้เอาวิธีดูนกกรงหัวจุกตัวผู้ตัวเมีย ยอดฮิตมาฝากนะครับผมว่าวิธีที่คนเช็คเพศนกกรงหัวจุกเบื้องต้นนะครับผมเขาดูกันยังไงนะก่อนอื่นก็บอกก่อนนะครับผมมันเป็นแค่โอกาสแค่ 70-80 นะมันไม่ร้อยนะครับผมถ้าอยากให้ร้อยก็คือตรวจเพศนกกรงหัวจุกนะแต่อันนี้เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ดูเบื้องต้นนะครับผมโอกาสที่ว่าจะได้เป็นผู้เป็นเมียนะครับผมเผื่อใครที่เพิ่งเลี้ยงนกกรงหัวจุกจะได้ เอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับผมว่าจะได้นกตัวผู้ ได้นกตัวเมียตามที่ต้องการ หรือเปล่านะครับผมก็เป็นวิธีที่ เราบรรดาเซียนนกกรงหัวจุกเขาดูกันนะ ผมก็ได้เอามาฝากผ่านคลิปนี้นะครับผม มาลองฟังกันดูนะครับผมว่าจะมีวิธีไหนบ้างนะครับผมที่เขาจะใช้นะครับผมดูเพศนกกรงหัวจุกนะครับผม เบสิกเลยนะครับผมอันแรกเลยนะครับผมที่เขาจะดู เพศนกกรงหัวจุกตัวผู้ตัวเมียของเราคนที่เขาคัดนก เขาจะดูจากการ เป่าท้องนะครับผมเป่าท้องนกกรงหัวจุกตัวนั้นนะถ้ามันมีไรๆที่พุงนะครับผมพอเราเป่าเลยใช่ไหมมีไรๆเป็นเส้นขนเล็กๆที่ไม่สามารถเป่าให้ลุ้นได้ มันจะเป็นไรๆนิ่งๆจิ๊ดๆๆๆๆเยอะๆนะครับผมส่วนมากจะเป็นนกกรงหัวจุกตัวผู้แต่ถ้าเป่าถึงบุบแววเลย แววเหมือนลูกเปตองเลยไม่มีขนไม่มีอะไรเลย ส่วนมากจะเป็นตัวเมียนะครับผม <coughs> นี่ก็คือเบสิกแรกที่เราบรรดาเซียนนกเขาใช้ดูกันนะครับผมแต่วิธีนี้นะ บางทีถ้าเป็นลูกนกอ่อนจัดเลยมันจะดูไม่ได้นะครับผมเนื่องจากนกที่มันอ่อนนะมันยังไม่มีขนอะไรขึ้นอย่างเต็มที่ทีนะครับผม และอีกอย่างนะครับผมวิธีนี้นะ บางครั้งนะนกมันผัดขนแบบร่วงไม่มีเลยนะครับผมอาจจะดู ไม่ได้นะครับผมแต่มันก็เป็นวิธีที่เขาดูกัน 60-70% นะครับผม ไม่เชื่อก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมว่าวิธีนี้ได้ผลมากน้อยเพียงใดนะแต่ว่ามันเป็น วิธีที่อยู่ในหัวที่เขา ใช้กันคัดเพศผู้เพศเมียนกกรงหัวจุกนะครับผม และก็อีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่คนเขาสังเกตดูกันนะบางคนเขาก็บอกว่านกกรงหัวจุกตัวไหนรำและหัวต่ำๆคือตัวผู้ และถ้ารำหัวสูงๆคือตัวเมียนะครับผมนี่ก็คือ อีกหนึ่งวิธียอดนิดนะที่ผมเอามาว่าเขาใช้วิธี สังเกตดูผู้เมียเหมือนกันนะครับผมแต่นกกว่าจะรำ มันนานนะครับผมกว่าจะได้สังเกตนะจริงไหมจึงใช้วิธีนี้ในการดูเพศผู้เพศเมียมันโอกาสที่จะดูยากนะครับผมเพราะกว่านก มันจะรำนะถ้ามันไม่คึกจริงมันไม่รำนะครับผมหรือมันไม่เห็นตัวเมียหรือมันไม่ เจอคู่ของมันจริงๆมันก็จะรำยากวิธีนี้อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยในการดูนะครับผม และมาต่อที่อีกวิธีหนึ่งที่ มีบัญญัติในหนังสือเลยนะวิธีนี้นะ ว่าตัวไหนผู้ว่าตัวไหนเมียนะครับผมเขาบอกว่านกกรงหัวจุกที่เป็นเพศผู้นะจะมีหาง13เส้นขึ้นไป13เส้นขึ้นไปนี่คือผู้แน่ชัดนะครับผม แล้วก็9เส้นลงมาจะเป็นเมียแน่นอน อันนี้ก็มีบัญญัตินะ9เส้น10เส้นนะครับผม13 14ขึ้นอาจจะเป็นผู้นะครับผมแต่สำหรับผมนะ มันก็ไม่ร้อยนะวิธีนี้นะเพราะบางตัวเมียบางตัวมันมี13 14เส้นมันก็มีนะเราเอาเป็นว่าใช้ในโอกาส 70-80% แล้วกันนะครับผมในการดู ในการนับหางเส้นเพศผู้เพศเมียนะครับผม หางเส้นมากผู้หางเส้นน้อยเมียนะครับผมอันนี้ก็มีหนังสือเขียนนะแต่จากประสบการณ์มันมีที่ว่าเมียที่เกินกับผู้ที่น้อยอยู่นะครับผมก็มันก็ไม่ 100% เหมือนการตรวจเพศนกกรงหัวจุกนะครับผมแต่ผมเอา วิธียอดฮิตตรวจเพศนกกรงหัวจุกมาฝากในคลิปนี้นะครับผมเผื่อใครที่กำลังจะไปซื้อนกใครกำลังจะหานกใครกำลังที่สงสัยอยู่ว่านกเราผู้เมียนะครับผมก็เปิดดูคลิปนี้นะเขาอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ได้รวบรวมไม้นะเอาทั้งประสบการณ์เอาทั้งที่ได้ยินเขาเล่ามา ประสบการณ์ตัวเองปนๆกันไปแล้วก็เอามาฝากนะครับผม FC ที่ว่า กำลัง อยากรู้เรื่องนี้นะครับผมก็เปิดดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ก็บอกไป 2-3 วิธีแล้วนะครับผม แล้วก็ขอบอกเบสิกของนกกรงหัวจุกเพศผู้นะครับผมเพศผู้ปากมันจะใหญ่หัวมันจะโตนะครับผมเพศเมียก็ตรงกันข้ามนะปากจะเล็กแหลมหัวจะลีบท้ายทอยจะลีบนะครับผม นี่ก็คือเบสิกนะครับผมให้คนที่มาเปิดคลิปนี้ให้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผม หัวลีบตัวเล็กนะครับผมขาก็จะเล็กกว่านะตัวเมียนะตัวผู้ขาก็จะใหญ่กว่านะครับผมแต่ถ้าเราพูดตาม เนื้อผ้าแบบนี้นะครับผมมันจะดูยากนะยกเว้นว่า ลูกกรงหัวจุกตัวผู้ที่มันกรรมพันธุ์ดีจริงๆมันตัวใหญ่จึงสามารถดูออกตั้งแต่ต้นว่ามันคือตัวผู้นะครับผม นกกรงหัวจุกที่จะเป็นเพศผู้แน่นอนนะครับผมก็คือนกที่ร้องหลายๆเพลงนะครับผมส่วนมากจะไม่พลาดนะ คือถามว่าตัวเมียมันร้องไหมตัวเมียมันก็ร้องนะ ตัวเมียบางตัวมันก็ร้องนะครับผมแต่ว่าจากประสบการณ์นะนกกรงหัวจุกตัวเมียมันจะร้องอยู่เพลงเดียว2เพลงนะครับผมเพลง2เพลงไม่เกินนะครับผมแต่ถ้าร้องได้3 4เพลง5เพลงขึ้นนะครับผม4เพลงขึ้นนกกรงหัวจุกพวกนี้คือจะเป็นเพศผู้แน่นอนนะครับผมจากลูกประสบการณ์นะจึงเอามาฝากนะครับผมก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกเยอะนะครับผมเพื่อจะเอามาเผยแผ่ให้กับเพื่อนๆ FC ซันนกกรงนะครับผมได้เอาวิธีดูเพศผู้เพศเมียเอาไปใช้นะ ก่อนจบคลิปก็ขอขายของกันหน่อยนะครับผม วิตามิน2ขวดนี้เป็นวิตามิน สูตรเข่งและสูตรเลี้ยงนะครับผมวิตามินซันนกกรงนะครับผมฝาสีดำนะครับผมก็จะเป็นสูตรเข่งนะครับผมใส่เข้มๆให้กินก่อนเข่ง ฝาสีขาวก็จะเป็นสูตรเลี้ยงนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากจะใช้ให้มีประสิทธิภาพนะเราใช้คู่กันสลับกันนะครับผมก็คือสีดำวันหนึ่งสีขาววันสีดำวันสีขาววันสลับกันนะครับผมเป็นวิตามินธรรมชาตินะครับผมไม่มีสารตกค้างนะธรรมชาติล้วนๆนะครับผมคือเอาไปหยด วันหนึ่ง4-5 หยด 3-4 หยด ได้หมดนะครับผมจะทำให้นก ขยันร้องร่าเริงนะครับผม แล้วก็ ใครที่สนใจนะครับผมชุดนี้ได้2ขวดเลยนะครับผม200 บาทค่าส่ง50 บาทนะครับผมคือสามารถแอดไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ชุดนี้เลยนะครับผม ครบทั้งคู่เลยนะครับผมเอาไปใช้ให้นกกรงหัวจุกกล้าร้องกล้าลิกกล้าเล่น ใครสนใจก็แอดไลน์มาคุยด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะปักไว้ใต้คลิปนะครับผมเป็นวิตามินที่กินให้นกร่าเริงแจ่มใสกล้าลงกล้าร้องนะ พูดง่ายๆนะครับผมนกกรงหัวจุกตัวไหนที่ ไม่เปิดง่ายไม่ลงไม่ร้องร้องแต่เพลงเรียกนะเราสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นตัวผู้นะครับไอ้ตัวเมียนะวันไหนมันกล้าเกลียวกล้าร้องกล้าลิกกล้าเล่นนะครับผมเราจึงจะตีว่ามันเป็นตัวผู้นะเล่นร้องหลายๆเพลงนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ